รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะกับการพามาชิมอาหารไทยที่ร้านอาหารรสจัดแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ร้านนี้รสชาติของอาหารไทยยอดเยี่ยมมากๆต้องรับประกันคุณภาพจากสิริบูรณ์เลยทีเดียวนะคะร้านนี้ชื่อว่าครัวสารสจัดค่ะเรามาชิมกันหลายมื้อแล้วหลายเมนูแล้วแต่ว่าก็ยังถูกใจทุกเมนูเช่นเดิมวันนี้จะมีเมนูอะไรมาแนะนำต้องมาสอบถามจากคุณวิไลลักษณ์บุญตั้งผู้จัดการร้านครัวสารสจัดสวัสดีน้องวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ต้องบอกว่ารสชาติที่นี่เนี่ยไม่เหมือนใครสุดยอดมากๆยกตัวอย่างอีกเมนูหนึ่งก็คือวันนี้คือ
จะเป็นปลาช่อนเสวยค่ะ
ปลาช่อนเสวยเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
ของ ปลาช่อนเสวยของครัวสารสจัดประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็จะมีเป็นถั่ว
ถั่ว
ถั่ว
อืม
ตะไคร้
อืม
อ่า แครอท
อ่าแครอทนี่เพิ่มสีสันอ่า
แล้วก็จะมีมะนาวใช่ มีมะนาว
มีมะนาว
มีขิงจะหั่น จะหั่นแบบเป็นลูกเต๋า
อ๋อนี่มันเหมือนเมี่ยงไหม
จะทำเป็นน้ำยำ เครื่องจะคล้ายๆเมี่ยงคำจะหั่นเป็นลูกเต๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีถั่ว มีขิง มีมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่คือสมุนไพรล้วนๆเลย
อืม รสชาติเราจะจะเน้นที่รสชาติ
มันอยู่ที่รสมือ
รสมือและวัตถุดิบที่เราเลือกด้วยค่ะ
อยู่ที่รสมือ ใช่สะอาดไม่สะอาดของสดไม่สดเนาะการเลือกมาถั่วมันไม่มันคั่วดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความแตกต่างเพราะฉะนั้นนี่เมนูแม้ว่าจะเหมือนเหมือนคนอื่นเขาแต่รสชาติดิฉันจะชิมให้ชมอีกแล้วโอ้โหนี่แล้วเขาไม่ห่วงน้ำอ่ะเวลาทานไอ้พวกนี้มันต้องน้ำฉ่ำๆใช่ไหมเหมือนยำถั่วพู
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าน้ำแห้งมันก็ไม่อร่อยนะคะ
เหมือนยำถั่วพูอ่ะคุณมาแบบน้ำท่วมถั่วพูเลยนะทั้งแปลงเลยอ่ะคือแบบทานไปนั้นน้ำยำสะใจมากเขาตั้งชื่อร้านตามรสชาติอาหารอ่ะ
รสจัด <laughs>
ครัวสารสจัดแต่เขาไม่อาหารที่ไม่ได้เผ็ดนะท่านผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ยกลัวอาหารเผ็ดกลัวว่ารสจัดปุ๊บเผ็ดทานไม่ได้คือรสจัดคือเขาหวานมันเค็มเปรี้ยวจัดจ้านแต่กลมกล่อม
คือ รสชาติกลมกล่อมจะมาหมดทุกรส
แต่เขาไม่ได้เน้นเผ็ดแต่ถ้าจะคุณจะเผ็ดคุณก็บอกเขาเลยรับรองมากันทั้งสวน
ขอจัด เดี๋ยวจัดให้
มากันทั้งสวนแน่นอนเนี่ยแล้วก็รสมันอือหือ อร่อยอ่ะ รสชาติคงเดิมมากแม่ครัวเยอะไหมคะ
เอ่อก็สิบกว่าคนได้นะครัว
อืม นี่เป็นระบบโบราณใช่ไหมคือแล้วแต่รสมือเลยใช่ไหม
แล้วแต่รสแต่คือพี่พี่เขาจะเป็นคนปรุงปรุงรสชาติจะดูแลเรื่องรสชาติอาหารก็คือรสชาติเนี่ยมันจะคงที่พี่พี่ไพศาลที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ
อืม พี่อู๊ดพี่อู๊ด
ใช่ค่ะพี่อุ๊ดเขาจะดูแลเรื่องอาหารจะดูแลเรื่องซื้อของเรื่องวัตถุดิบเองก็คือจะได้ของคุณภาพ
อืม แต่การทำร้านอาหารความเอาใจใส่ สม่ำเสมอนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
จ้ะ
การซื้อของการซื้อเอ่อผัก เนื้อสัตว์อะไรต่างๆ เครื่องปรุงเข้ามาความสะอาดของร้านการรักษามาตรฐานของรสชาติเนี่ยสำคัญมาทีนึงเนี่ย รสชาติไม่ดีเรียกกลับมาอีกทีนี่ยากแล้ว เพราะฉะนั้นครัวสารสจัดเนี่ยกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมอืมชอบจริงๆย้ำร้านนี้สิริบูรณ์รับประกันคุณภาพ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ขออีกสักเมนูหนึ่งวันพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเป็นเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกง
รับประกันว่ารสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนกับครัวสารสจัด วันนี้ขอบคุณน้องวิ คุณวิไลลักษณ์บุญตังผู้จัดการร้านครัวสารสจัดอย่าลืมนะคะ ถนนวิภาวดีซอย สี่สิบสี่ ห้ามพลาด วันนี้ขอบคุณค่ะ หมดเวลาครัวอาเซียนแล้วค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
ถ้าคุณชอบความนุ่มหอมฉ่ำของหมูดำคุโรบุตะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมพาสต้าเหนียวนุ่มซอสครีมเข้มข้น อร่อยพร้อมทาน
นุ่มนุ่ม
ซี พี Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ
หมูกระเทียมบ้านคุณนะทำไมอร่อยขนาดนี้
เพราะใช้คุโรบุตะสันนอกทำจ้ะ
มิน่าล่ะถึงได้อร่อยนุ่มนุ่ม
หมูดำ ซี พี คุโรบุตะ อีกระดับของความอร่อยนุ่ม